โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ Mining Simulator นะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ เอาจริงๆก็ดูทรงแล้วน่าจะเหมือน Pet Simulator X เลยอะแบบเหมือนกันเป๊ะเลยดูดิ เปิดไข่เหมือนกันเลย โอ้โห ผมยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเล่นเกมนี้จะเติม game pass ดีหรือเปล่านะ ซึ่งมันก็ น่าเติมอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไป simple เล่นๆก่อนเลยกันนะ แบบนี้ไม่มีการ trade ใช่ปะหรือมีการ trade ด้วย โอ้โห trade coming soon ทีนี้แหละมันก็จะเล่นง่ายเกินไปไง แล้วเราก็จะเบื่อเร็วไง ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วทำต้องทำไงก่อนเนี่ย อ๋อ โอเค <laughs> เราต้องมาขุดตรงนี้ก่อนนะทุกคน ก็ โอ้โห แล้วทำไงเนี่ยที่แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ ถ้าขาย อ๋อ กดขายได้เลยเหรอ อ๋อ โอเค ก็ไข่ฟองหนึ่งมันเท่าไหร่นะ 55เลยนะเริ่มต้น โถยไม่เป็นไรอะ โอ้โห199 Legendary น่าซื้อเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มมันแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ทุกคน คือ แบบว่า จะฟาร์มยากไปไหนเนี่ย <laughs> บล็อกกระเป๋าก็เก็บได้แค่5บล็อกเองอะ ต้องเติมนะ ถึงจะได้ infinity อะ แต่เราไม่เติมไงทำไมอะ เราไม่เติมอะ เราเปิดไปดี อะ เปิดไงวะ เอ้า 55นี่หว่าแม่ง เดี๋ยว ถ้าเรากด shop ได้ป่าวะ shop มันมีอะไรให้ซื้อมั่งอะ อัปเกรด อันนี้เพิ่มเป็น10 อุ๊ย น่าซื้อนะ เอาปะ ซื้อแล้วกันงั้นนะ ไม่ไหวปะ มันน้อยเกินไปนะ มันน้อยเกินไป เดี๋ยวเรามาตรง shop แล้วก็ที่ขุดล่ะ ที่ขุด อุ้ย 35 บาท ไม่ไหว ไม่มีตังค์ เดี๋ยวไปขุดก่อน ที่ขุดอันใหม่ ปึ้ง power บวก2นะ แล้วก็ speed คูณ1 ก็ยังเป็นคูณ1อยู่ อันนี้ล่ะ คูณ1นะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ มีระเบิดด้วย เยี่ยม เดี๋ยวเราไป เจิมอีกสักรอบหนึ่งนะ แล้วเราจะมาสุ่มไข่กัน อันนี้เท่าไหร่นะ 55 เราต้องไปขุดอีก5รอบนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนครบ5รอบแล้วนะ มา แล้วตอนนี้เราก็ครบ 55 บาทแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า ในที่ฟองแรกวะ common เองล่ะ อยากได้ตัว rare อะ แม่น พูดถึงตัว rare นึกถึงเกม NFT เลย ช่วงนี้กำลังบ้า NFT นะผมอะ เดี๋ยว มันใส่ยังไงวะเนี่ย สัตว์เลี้ยงเนี่ย ฮัลโหล เพชร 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 นี่ equip ช่วยอะไรอะ คูณ 1.1 แล้วก็บวก1 โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปลองขุดกันก่อนนะ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า มันก็ช่วยอะไรนิดนึง อุ้ยอุ้ย ขุดเร็วนะ อุ้ย ขุดเร็วนะจริง ตัวเดียวเองนะเนี่ย เต็มละ โอ้โห หมดอย่างเร็ว แล้วเราต้องการตั้งกี่ตัว มันใส่ได้กี่ตัว มันใส่สัตว์เลี้ยงได้กี่ตัว ไอเทม ใส่ได้แค่3ตัวเองนะทุกคน ที่นี่คือที่ไหนวะ ฮะ <laughs> ขุดมาอยู่ดีๆผมก็ร่วงมาเฉยเลยทุกคน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย 5,000 เฮ้ย เดี๋ยวขายได้เปล่า ขายได้ด้วย เอาแล้ว ผมขึ้นไปสุ่มเลยปะ อยากสุ่มไข่นี่มานานละ ลูกละเท่าไหร่นะ 400หรอ เฮ้ย นี่ 1,900 เฮ้ย นี่ โอ้โห เฮ้ย นี่ 1,900 อ่ะ น่าลองอ่ะ 1,900 คูณ 3 เท่าไหร่ทุกคน เกือบ 6,000 นะ ไม่พอ เราเอาอันนี้ก่อนละกัน 3ตัวนะ 3ตัว อุ้ย ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย ได้เลย ได้เลย แจ่มเลยอย่างนี้ เรามาใส่กันดีกว่า equip base ไปดิ โอเค ถือว่าโอเค ได้แรงมาตัวหนึ่ง ว่า ความแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ดูซิ โอ้โห คูณเหรียญด้วย คูณเวลาขุดแล้วก็บวก power นะ ตัวนี้แรง อุ้ย อย่างแจ่ม อย่างแจ่ม แล้วก็เรามาอัปเกรดตรงนี้สิ อัปเกรด ปั๊บ กระเป๋า 4,000 โอ้โห แล้วเรามี 4,000 พอดี เอาไงดีวะ ผมขออัพนี่เลยกันนะ 4,000 เออ มาดิวะ ในสุดเราก็โผล่มาอีกที่หนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวขายของก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ตู้ละ 200,000 แพงเอาเรื่องอะเนี่ย 200,000 เลยว่ะ คิดว่าไง คิดว่าเราต้องอัพอันนี้ก่อนดีกว่านะ <laughs> โอ้โห 30,000 ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคน ผมขออัพ ขึ้นไปอัพข้างบนดีกว่านะ ระเบิด 2,500 แล้วเรามี 2,800 ซึ่งสามารถ เฮ้ย เอาระเบิดดีไหมอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะได้นี่แล้วนะ โอเค เอาระเบิดไปก่อน เราจะเรียงขั้นไปนะ ดูประสิทธิภาพของมันละ จาก0นะ ทีเดียว บุ้ม 4 84 มาดิ ตีด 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 ตุ่ม โอ้โห แป๊บเดียวเต็ม บอกเลยระเบิดโคตรดีอะขุดกว่าจะเต็มโอ้โหตั้งนาน ดูระเบิดดิ แม่งระเบิดทีนี้แบบแร่เลยกระจุยกระจายหมดอะ โอเค ก่อนปิดคลิปผมก็อยากจะมา สุ่มไข่ฟองละ 2,000 ก่อนนะทุกคนสัก 3 ฟองนะ ตังเราก็พอดีแหละ โอเค ตัวแรกมาเลย ขอเป็นแรมาได้ปะ legend เลยก็ได้ common แน่นอนไม่ต้องสืบ อย่านะ ขอ rare ตัวหนึ่ง แทบกรี๊ดนะ common มาไป เอ้ย ไม่ใช่ rare นะ โอเค สมใจอยากละทีนี้ เฮ้ย ขนาด rare ตัวนี้ยังดีกว่าเลย คิดดูดิ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ สำหรับเกม mining simulator 2 เนี่ย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายทุกคน